สวัสดีครับเพื่อนๆผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับ ก็วันนี้เบาๆนะครับกับ ซีรีส์ Netflix ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ตอนนี้ยังเรายังติดอยู่ใน ชาวเกาะนะครับ ยังเป็นชาวเกาะอยู่ครับ พอเข้าไปอยู่ในวงวงจรของซีรีส์ญี่ปุ่นนะครับ ออกยากครับ ออกยากกว่าซีรีส์จีนนะฮะ อ่าเรื่องนี้ครับเป็นซีรีส์ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ชื่อเรื่อง Riding Ninote นะฮะ Riding a Unicorn ฮะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ วัยรุ่นหนุ่มสาวนะครับ ที่เข้าไปทำธุรกิจ เอส เอ็ม อี เปิดใหม่นะครับ โดยมุ่งหวังที่จะ ปั้นธุรกิจ เอส เอ็ม อี ของตัวเองเนี่ยให้เป็นระดับยูนิคอร์นก็คือแบบเป็นแบบดาวรุ่งพุ่งแรงอะไรประมาณนี้ฮะความยาวแค่ สิบ ตอนเป็นหนังแนว romantic comedy นะฮะ จะบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยเขาเก่งอย่างหนึ่งนะครับ จริงๆไม่ได้เก่งอย่างหนึ่งเก่งทุกอย่างนะฮะ แม้แต่เรื่องของศิลปะบันเทิงภาพยนตร์ซีรีส์อะไรพวกนี้ญี่ปุ่นเขาก็ ฉมังมากๆ คือเขาทำมาก่อนนะ ถ้าพูดถึงความ popular ความโด่งดังในกระแสโลกเขาสู้เกาหลีไม่ได้ใช่ แต่ในความลุ่มลึก ในความนุ่ม ในความละเมียดละไม ในความเป็นศิลปะเนี่ยของญี่ปุ่นน่ะผมมองว่ายังไงก็ดีกว่าของเกาหลีนะฮะอ่ะกลับมาที่ตัวหนังนะครับ เรื่องราวเนี่ยก็เป็นเรื่องราวของ หนุ่มสาวนะที่รักกันที่แบบปิ้งปังกันตั้งแต่ช่วงวัยมหาลัยนะครับ ช่วง สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็ได้มาเปิดธุรกิจด้วยกันเป็นธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่เป็นเกี่ยวกับธุรกิจ ไอ ที นะครับ พระเอกกับเพื่อนๆเนี่ยเป็นพวกเรียนด้านโปรแกรมเมอร์เรียนด้าน ไอ ที มา ส่วนนางเอกเนี่ยอยากจะทำแอปเพื่อที่จะช่วยให้ คนได้เข้าถึงการศึกษานะครับ โดยเท่าเทียมกันนะครับ ไม่ว่าคุณจะมี มีเงินเยอะไม่มีเงินยากจนเป็นเศรษฐีคุณก็สามารถ หรือ คุณจะเป็นเพศไหน คุณจะอายุเท่าไหร่ คุณจะอยู่ที่ไหนก็ตามเนี่ย คุณจะสามารถเข้าถึงการศึกษาได้เท่าเทียมกัน โอ้โห ความคิดนี่เป็น idealism เป็นอุดมคติมากนะครับ จะบอกว่าหนังญี่ปุ่นเนี่ยหลายๆเรื่องนะครับ เป็นหนังที่ โมเวอร์วังนะครับ เป็นหนังที่แบบมีคอนเซปต์ที่แบบ ทะลุจักรวาลมากเลยครับ แล้วก็มีความ เหนือจริงแบบสุดๆนะครับ แต่ว่าเขาสามารถเล่าให้ออกมาได้ดู ดูน่าเชื่อ ดูให้อิน ดูให้แบบดื่มด่ำไปกับมันได้ ทั้งๆที่ เขาไม่ต้องเป็นต้องแบบไปย้อนยุค ไปข้ามจักรวาล เขาใช้ location แบบ ร่วมสมัยแบบปัจจุบันเนี่ย แต่สามารถดึงเรา ทั้งทั้งที่เรารู้นะว่าเรื่องเรื่องราวทั้งหมดหรือว่าเนื้อหาต่างๆ อย่างเช่น นางเอกนะฮะ <coughs> นางเอกบ้านจน จบแค่ม หก แต่ไปเป็น ซี อี โอ บริษัท ที่มีธุรกิจเงินหมุนเวียนเป็นหลักสิบล้านร้อยล้านได้ เชื่อถือไหมน่าเชื่อถือไหมอ่า เขาจะสามารถจากเด็กที่จบม หก ไม่มีประสบการณ์อะไรในชีวิตเนี่ย จะมาเป็น ซี อี โอ เป็นเจ้าของบริษัทไม่ได้เป็นคนที่บ้านรวยมาก่อนไม่ได้มีช้อนเงินช้อนทองมานะเป็นคนยากจนธรรมดาไม่มีการศึกษาไม่ได้เข้ามหาลัยด้วยซ้ำ แต่สามารถเป็น ซี อี โอ ธุรกิจสิบล้านร้อยล้านได้ไหม ติ๊กตอกติ๊กตอกนะฮะมันก็ถามว่าเป็นไปได้ไหมในโลกความเป็นจริงมันก็เป็นไปได้แต่ยากมากยากมากๆนะฮะ ขนาดเราเองเรายังรู้รู้สึกว่ามันไม่น่าเป็นไปได้แต่เขาก็สามารถดึงเหตุและผลออกมาให้เราเชื่อไปได้ว่าเออมันก็มีโอกาสเป็นไปได้แบบนี้นะเพราะอย่างนี้หนึ่ง สอง สาม สี่นะฮะ ญี่ปุ่นเขาเก่งเรื่องการทำงานเป็นทีมนะครับเรื่องการบริหารคนเรื่องการบริหารงานเรื่องความคิดสร้างสรรค์นะครับแล้วก็เรื่อง การทำให้ ธุรกิจเขาไปสู่จุดมุ่งหมายนะครับตรงนี้เป็นเรื่องที่ถือว่าท้าทายนะครับแล้วหนังมีตัวละครที่ดีมากนะครับหนังเป็นจะว่าเป็นรักสามเศร้าก็ได้นะครับนางเอกนะครับ เข้าไปอยู่ในธุรกิจที่มีแต่ผู้ชายนะครับแล้วก็ได้จับพลัดจับผลูนะครับจ้างผู้ชายวัย น่าเรียกว่าวัยรุ่นเราหรือเปล่านะครับวัยเกือบห้าสิบนะครับ ซึ่งเล่นโดยฮิเดโตชินิชิจิมะเรื่อง เรื่องนี้เขาเด่นมากแล้วก็เกิดมากๆเพราะว่าเขาผมมองว่าเขาเป็นตัวแทนของคน เขาเรียกว่าอะไรวะ boomer หรือว่า วัย เอ็กซ์ คือเป็น เป็น generation ที่ เหนือกับอายุเยอะกว่าตัวละครหลักตัวละครหลักเนี่ยอายุกันยี่สิบสอง ยี่สิบสามเด็กเพิ่งจบมหาลัยเพิ่งจบมาใหม่ๆทำงานปีสองปีนะครับเพิ่งมาเริ่มธุรกิจ เอส เอ็ม อี ใหม่แต่ขณะที่เขาปกติแล้วตามหลักเขาก็ต้องจ้าง ทีมงานที่เป็นแบบวัยรุ่นด้วยกันวัยหนุ่มสาวด้วยกันมาทำงานใช่ไหม แต่ ด้วยเงื่อนไขของหนังเนี่ยด้วยคอนเซปต์ของหนังแล้วก็ด้วยรายละเอียดเหตุและผลเนี่ยเขาก็จับพลัดจับผลูจ้างคุณ ที่ปรึกษารุ่นใหญ่เข้ามาร่วมงานกับหนุ่มๆสาวๆรุ่นเหล่านี้ จริงๆแล้วเขาก็คิดว่าอาจจะเข้ามาเอ่อเป็นเป็น choice เป็นทางเลือกเป็นเอ่อ แรงบันดาลใจไม่ใช่ไม่ใช่แรงบันดาลใจเป็นเรียกว่าเป็น จุดประกายความคิดในอีกแบบหนึ่งนะครับให้กับธุรกิจการตลาดของเขาเนี่ย ซึ่งตอนแรกก็ดูเหมือนว่าเป็นความคิดที่ไม่เข้าท่าเลยที่จะเอาแบบคนอายุห้าสิบอ่ะที่ไม่เคยมีประสบการณ์ด้าน ไอ ที อ่ะเข้ามาทำงานในธุรกิจ ไอ ที นะฮะแต่เขาก็ทำให้เห็นว่าคนเราเนี่ยไม่มีไม่ไม่มีอะไรที่สายเกินไปนะครับ เรามีความฝันเราต้องทำตามความฝันแล้วก็ต้องการที่จะทำตามความฝันเนี่ยมันต้องมี แรงผลักดันมันต้องมีเพื่อนมันต้องมีทีมงานมันต้องมี คนที่รู้ใจและคนที่มาเป็นที่ปรึกษาให้คุณได้ในจังหวะที่คุณผิดพลาดนะครับคนเรามันไม่มีใคร perfect หนังหนังนี้มันบอกอย่างนี้นะคนเราไม่มีใคร perfect แต่ถ้าคุณมีทีมงานที่ดี มีเพื่อนที่ดีมีพี่ที่ดีมีที่ปรึกษาที่ดี คุณก็ไปรอดได้นะฮะ แล้วการที่เขาเอาตัวละครรุ่นใหญ่เนี่ยรุ่นรุ่นรุ่นที่เรามองว่าเหมือนเป็นตัวละครเราอ่ะเหมือนเป็นตัวเราเนี่ย อายุเกือบห้าสิบจริงๆเอ่อฮิเดโตชิก็อายุประมาณนี้จริงๆนะถ้าแต่ณณวันถ้าถ้าจำไม่ผิดนะเขาก็เคยเล่น เป็นตัวละครหลักในหนังออสการ์นะครับปีล่าสุดนะครับเรื่องเอ่อ Driver อะไรนะอะไร Driver วะ Drive My Car Drive My Car แต่ว่าเรื่อง Drive My Car เนี่ยตัวเด่นมันไปมันไปอยู่ที่ตัวนางเอกที่เป็นคนขับรถ ขณะที่ไอตัวพระเอกที่เป็นผู้กำกับที่นั่งข้างหลังเนี่ยมันไม่ได้เด่นเท่านะครับเราก็เลยคุ้นๆหน้าอยู่แต่จำไม่ได้นะแต่เรื่องนี้คือเขาเด่นเด่นมากๆคือเด่นแบบออร่าชัดเจนคือเด่นแบบเด่นจนว่าเออถ้าเราเป็นนางเอกเราก็อาจจะเลือกนะคือถ้าถามว่าถ้าความถ้าความพระเอกสองคนเนี้ยคือเลือกยากเลย มันเป็นเป็นหนังเป็นหนังที่นางเอกมีพระเอกสองคนและพระเอกสองคนเนี่ย balance กันดีมากคนหนึ่งก็ดีอย่างคนหนึ่งก็ดีอย่าง และทั้งสองคนเนี่ยก็ มีจุดประสงค์มีความคิดที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนแล้วก็ไม่ได้มาแบบมาหวังจะเคลมมาหวังจะแบบหัวนางเอกอะไรอย่างเงี้ย มันมี มันมีเงื่อนไขชีวิตหลายอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออความรักมันก็ไม่ใช่ทุกอย่างนะ ความสมหวังในรักก็ไม่ใช่ทุกอย่างและก็การที่มีครอบครัวก็ไม่ใช่ทุกมันไม่ใช่เรื่องของที่ทุกคนจะต้องแบบเป็นสรณะเป็นที่สุดของชีวิตอะนึกออกไหม เราอาจจะ มีความรักได้แต่เราอาจจะไม่จำเป็นต้องจบด้วยการร่วมหอลงโลงจบด้วยการแต่งงานมีครอบครัว คนญี่ปุ่นเขา ผมผมมองว่าเขาสามารถทำให้เราเห็นได้นะว่าคนญี่ปุ่นเขามองว่าหนึ่งงานมาก่อนชีวิตมาก่อนเรื่องความสุขต่างๆเนี่ยเราสามารถหาได้หลายทางนะฮะไม่ได้แปลว่าให้ไปตีกะหรี่นะแต่ว่าเขาเขามองว่า มันไม่ใช่มันไม่มันไม่ใช่ค่านิยมที่เป็นค่านิยมร่วมสมัยแล้วว่า เราจะต้องเออเหมือนกับเรื่องอ่าอะไรนะ มุไคคุงอะที่แบบสามสิบแล้วต้องแต่งงานต้องมีลูกต้องอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่มันก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการใช้ชีวิตนะครับ พอเขาเอาตัวละครรุ่นใหญ่กับตัวละครรุ่นเล็กมามา balance มามาประชันกันมาทำให้เกิดการ เปรียบเทียบ ความแตกต่างความความคิดที่ไม่ตรงกันนะครับมาปรับจูนเข้าหากันเนี่ยคือ หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ต้องคนดูต้องเปิดกว้างและตัวละครก็ต้องเปิดกว้างด้วยเราเราจะมองว่าคือถ้าเรามองแคบอ่ะมันก็จะกลายเป็นว่า เออ เราจะสร้างเงื่อนไขให้กับตัวเองว่าอันนั้นไม่ได้อันนี้ไม่ได้อันนั้นไม่ได้นะครับเราก็จะตีกรอบให้กับตัวเองกรอบเราก็จะแคบลงแคบลงแต่ถ้าเราเปิด Open Mind เปิดใจให้กว้างนะครับแล้วก็ยอมรับความแตกต่างให้ได้ มันก็จะกลายเป็นว่า เราก็จะได้ประโยชน์แล้วก็เราเราก็จะได้มองโลกกว้างขึ้นแล้วก็จะได้เห็น แง่มุมที่เราคิดไม่ถึงบางทีเราคิดว่าเราฉลาดแล้วเนี่ยแต่ว่า บางทีเราอาจจะเส้นผมบางภูเขาอะเรื่องที่แบบมันง่ายๆเรื่องที่มันเรื่องที่มันแบบ เรื่องที่มันแบบใครๆก็มองเห็นนะแต่เรามองไม่เห็นในเวลาณเวลาบางเวลาบางเวลาบางเวลานะฮะ ครับ ก็สั้นๆแล้วกัน ผมให้สี่ดาวครึ่งนะครับสำหรับ Riding a Unicorn เป็นซีรีส์ที่ควรดูที่ควรศึกษานะครับเป็นซีรีส์ที่ให้แรงบันดาลใจเป็นซีรีส์ที่ฮีลใจฟูทำให้ใจฟูทำให้เรารู้สึก กระชุ่มกระชวยแล้วก็เรารู้สึกว่าเออเราสามารถมองโลกในอีกแบบหนึ่งนะฮะเป็นอย่างที่ มีความสนุกสนานบันเทิงอย่างมากนะครับเราอาจจะไม่ได้อยู่ในความทรงจำมากนะครับแต่เราดูแล้วรู้สึกว่า เออเขาก็สามารถสร้างมุมมองแบบใหม่ๆนะครับสังคมญี่ปุ่นที่เรามองว่ามันค่อนข้างจะโบราณมันค่อนข้างจะล้าสมัยมันค่อนข้างจะมีการรูปแบบการทำงานหรือว่ามี มีแนวโน้มที่จะ ตกต่ำลงหรือว่าดำดิ่งลงหรือว่าแบบ หม่นหมองหดหู่เนี่ย จริงๆแล้วสังคมญี่ปุ่นหรือประเทศญี่ปุ่นเองก็ยังมีความหวัง มีความ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีมีสิ่งที่ชโลมจิตใจอยู่นะครับทุกคนนะครับหลายๆคนในหลายๆเรื่องของซีรีส์ญี่ปุ่นเนี่ย ถ้าถ้าสังเกตนะครับ ผมว่าเขามีความปรารถนาดีให้กันแบบจริงใจซึ่งตรงนี้ไม่ค่อยเห็นในสังคมไทยนะครับสังคมไทยมันจะเป็นอะไรที่แบบชิงดีชิงเด่น ขี้อิจฉาตาร้อนหมั่นไส้ขัดแข้งขัดขากันอันนี้เป็นการ เป็นการ โยงมาจากชีวิตจริงว่าเราเป็นสังคมแบบนี้ ในขณะที่สังคมญี่ปุ่นเนี่ยเขาค่อนข้างจะมีความทำงานเป็นทีมกว่าสังเกตจากหลายๆอย่างไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกีฬาไม่ว่าจะเป็นเรื่องศิลปะภาพยนตร์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องซีรีส์หรือว่าเป็นเรื่องที่เราเห็นในชีวิตจริงอ่ะเขาทำงานเป็นทีมและเขาเก่งในเรื่องการทำงานเป็นทีมนะครับ เราก็เลยทำให้เราเข้าใจสังคมญี่ปุ่นมากขึ้น จะเรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะแต่ผมมองว่า หลายๆเรื่องเนี่ยที่มันสามารถสร้างภาพลักษณ์ในเชิงบวกให้กับ ประเทศญี่ปุ่นและก็สังคมญี่ปุ่นได้เป็นอย่างดีนะฮะ ก็สำหรับ Riding a Unicorn นะครับแนะนำแนะนำให้ชมอยู่ใน Netflix มีแค่สิบตอนเท่านั้นเองสั้นๆเบาๆสั้นๆเบาๆสบายเผลอแป๊บเดียวดูจบรวดเดียวสิบตอนก็ได้นะฮะหรือบางอาจจะสอง สองวันจบอะไรอย่างเงี้ย คือพอพอเรารู้สึกว่าเราเห็นตัวเราเราเห็นตัวเราอ่ะในซีรีส์เราเห็นตัวเราเข้าไปอยู่ในตัวละครในหนังเนี่ยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเราลุ้นเราอินเรามีความสุขเพลิดเพลินไปกับมัน ความหมายของชีวิตน่ะมันอยู่ที่ เราสร้างประโยชน์ให้กับสังคมมากน้อยขนาดไหนเรา เป็นพลังให้กับคนอื่นให้กับคนรุ่นหลังให้กับเพื่อนให้กับพี่ให้กับน้องมากขนาดไหน มันไม่ใช่แค่การกอบโกยผลประโยชน์เข้ากับหาตัวเองมันไม่ใช่การเหยียบหัวคนอื่นขึ้นไปสู่จุดที่สูงกว่านะครับแต่มันเป็นเรื่องของการผลักดันกันและกันขึ้นไปอยู่ในจุดที่ดีกว่านะครับแล้วก็ตอบแทน ตอบแทนประโยชน์ตอบแทนสิ่งดีๆคืนกลับมาสู่สังคม มันเป็นหนังที่ดูเหมือน เขาเรียกว่าอะไรบทเรียนสอนใจหรือว่าละครคุณธรรมอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันมีความกลมมันมีความกลมกล่อมแล้วมันมีความรู้สึกว่าเขาไม่ได้สั่งสอนเราอ่ะเขา พูดคุยกับเราแบบเหมือนกับเพื่อนน่ะว่าเออแบบนี้มันดีกว่าแบบนี้นะแบบนี้สิทำอย่างนี้มันอาจจะดีกว่าอีกแบบหนึ่งไหมแต่ว่าฉันไม่ได้บอกให้เธอทำนะแต่เธอลองได้หนึ่งสองสามสี่แล้วชอบอันไหนอ่ะแล้วก็มาพูดคุยกันว่า อย่างไงมันดีกับเธอมากกว่าอย่างไงมันดีกับบริษัทมากกว่าอย่างไงมันดีกับองค์กรกับสังคมมากกว่านะฮะมันเป็นแบบอารมณ์ประมาณนี้นะฮะ ก็เลยถึงบอกว่ามันคือ เวลาเราได้กลับมาเราได้หยุดพักนะฮะเราได้หยุดพักจากสังคมที่มันแย่ๆเราหยุดเราหยุดพักจากเรื่องรอบตัวที่มันแบบ มัน toxic มันแบบทำร้ายบั่นทอนจิตใจเราเราได้มาดูอะไรที่มันแบบว่า ชโลมจิตใจนะฮะแล้วก็ ฟื้นฟูนะครับความบอบช้ำของจิตใจสำหรับ Riding a Unicorn แนะนำครับสี่ดาวครึ่งอย่าลืมไปชมกันและมาพูดคุยกันคอมเมนต์ กดไลค์กดแชร์กันได้ตามสะดวกนะครับสวัสดีครับ